สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ เบิ้งเอานี่แม่ป๊าดงามอิหลีคันนี้นะครับ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอีกแล้วนะครับ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้า ปี 2014 เลยนะคันนี้ปี 2014 สวยสุดๆ ราคาเบาๆนะ 200,000 กว่าบาทนะครับ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นมาดูมาชมมาเบิ่งเอานะครับ งามอิหลีคันนี้นี่นะครับ ใครหาตัวนี้อยู่นะรีบมานะครับ Vigo Champ ตัวยกสูง ในเครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้าหน้าหลังเดิมนะครับ เครื่องช่วงล่างดีเลยนะมาดูเนี่ยส่วนหน้านะ ฝากระโปรงเดิมมีจมูกเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนนะครับ กระจังหน้าเดิมเป็นโฉมหน้าแชมป์นะตัวนี้โฉมหน้าแชมป์ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมนะ สีสันรอบคันสวยเลย งามอิหลีคันนี้นะครับ ตัวนี้คันนี้ได้เครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ด้วยนะ เป็นเครื่องยนต์ VN เป็นแบบตัวแบบกล่องนะครับ ตัวนี้นะ ประหยัดน้ำมันทนทานนี่เบิ้งด้วยนี่นี่ไหมป๊าดงามอิหลีนะครับ ยกสูงโรงงานแคบเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะ ประหยัดทนทานผมบอกเลยตัวนี้รุ่นนี้ของวีโก้นะ เครื่องตัวนี้นะ ประหยัดแล้วก็ทนทานมากนะครับ ใช้งานยาวๆนี่นะ สีสันรอบคันนี่สวยเลยนะครับ ได้สีดำใครชอบสีดำหาสีดำถูกโฉลกกับสีดำนะ รีบมานะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของนี่ไหมป๊อดจอดเทอเลยอยู่เนี่ยนะครับ งามคักงามเนี่ยอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยนี่ นะครับ เดี๋ยวจะพาดูพาชมนะรายละเอียดทีละส่วนเลยนะครับ ใครหาตัวนี้อยู่นะรถกระบะยกสูงแคบเปิดได้นะครับนี่เบิ้งเอาเห็นไหม เนี่ยนะขึ้นลงสะดวกสบายเลยคันนี้รับประกันการันตีเครื่องช่วงล่างดีมากนะครับมาดูมาชมนะปี 2014 เลยนะคันนี้ปี 2014 นะครับมาดูเลยนะ รายละเอียดทีละส่วนนะครับ ดูไปด้วยกันชมไปพร้อมกัน มาบัดที่นี่สิพาเบิงได้ออีพ่ออีแม่ผู้ใดบ่เคยเห็นมาเบิงมาเบิง <laughs> นี่นะครับ มาดูภายในเป็นเบาะผ้านะ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้าของเดิมโรงงานนะครับ เป็นเบาะผ้าสีครีมลายรังผึ้งนะ ขอบตะเข็บรอยเย็บเนี่ยของเดิมไม่มีขาดไม่มีถลอกนะครับ อยู่เดิมคงสภาพเลยเนี่ยเบาะผ้านะของเดิมของแท้โรงงาน พวงมาลัยนะครับ มีฟังก์ชันผุนได้เนี่ย ฟังก์ชันพวงมาลัยนะ ตัวนี้แอร์แบ็กคู่นะครับ คันนี้นะแอร์แบ็กคู่เบรก ABS ปี 2014 นะดูเลขไมล์หน่อยปาดไมล์เนี่ยนะไมล์น้อยด้วยนะ ถือว่าน้อยนะ ไมล์แท้150,000นะ ไมล์แท้แท้150,000นะครับนี่คอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวแอร์แบ็กคู่นะย้ำนะแอร์แบ็กคู่ตัวนี้เป็นปี 2014 เบรก ABS นะครับ ดูหัวเกียร์ปาดโถ เบิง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  <laughs> หัวเกียร์ไหมเหลี่ยมมองมองอยู่บน <laughs> ปัดตัวไม่มีรอยขาดรอยถลอกเลยนะครับ หัวเกียร์นะใสๆงามอีหลีคันนี้นะครับ ไมล์150,000นะ ไมล์แท้150,000งามคักงามแน่นะ ตัวนี้ได้แอร์แบ็กคู่นะ ย้ำนะแอร์แบ็กคู่เบรก ABS นะครับ ปี 2014 มาดู แผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งกระจกไฟฟ้าโรงงานนะ ใช้งานได้ปกติเลย เบาะหนังนะ ดูเบิ้งเอาเบาะหนังเนี่ยนะครับ เบาะหนังสีครีมของเดิมโรงงานนะ พนักพิงนะครับ ของเดิมฝ้าเพดานเนี่ยสะอาดสวยเลยนะ ระบบไฟฟ้าเปิดโชว์เลยพูดนะครับ เบิ้งเอาเห็นไหมหุงอึงตึงแจ้งจางปางอยู่เหนือปัดโทปัดโทโอ้ยงามอีหลีคันนี้นะครับ เนี่ยใครหาวีโก้นะมาเลย Vigo Champ นะครับ200,000 กว่าบาทได้สภาพนี้โคตรคุ้มเลยผมบอกให้อีหลีบ่ตัวนะครับ สติ๊กเกอร์เนี่ยประตูแคปนะของเดิมอยู่ครบเลยดูน็อตเบิ้งน็อตได้เนี่ยนะครับผู้ใดบ่เคยเห็นน็อตน็อตบ่ติงนะครับน็อตอยู่อิงติ้งนะใครไม่เคยเห็นนะมาดูนะนี่ นะน็อตเดิมอยู่อิงติ้งไม่ขยับนะครับใครไม่เคยเห็นมาดูที่ขอนแก่นนะให้มาเบิ้งอยู่ขอนแก่นเด้ออย่าไปเบิ้งหม่องอื่นนะครับเนี่ยตัวบนตัวล่างนะครับ ประตูแคปนะเนี่ยอยู่เดิมๆคงสภาพนี้นะสบายใจเลยรถไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับ เบิ้งได้เนี่ยเม็ดอาร์คขอบประตูดูเลยนะรอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานนะ ดูความเดิมของรถให้ดูเม็ดอาร์คนะดูพระเนี่ยให้ดูรอยตัดพ้นแล้ว <laughs> อีหลีนะครับบ่ตัวเนี่ยถึงจะไม่ได้รู้เรื่องพระนะ แต่ก็ดูเป็นนะเอา <laughs> นะครับมาต่อไป นะครับ มาดูห้องเครื่องเด้อ เครื่องยนต์นะครับเป็นส่วนหัวใจสำคัญเลยของรถยนต์ทุกคันนะมาดูนี่คันนี้นะครับได้เครื่องยนต์ตัวใหม่ด้วยของวีโก้นะ เดี๋ยวจะพาดูพาชมนะครับนี่เครื่องยนต์เดิมๆเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้าประหยัดน้ำมันทนทานนี่มาดูนะครับให้สังเกตตรงนี้นะเครื่องยนต์ตัวเก่าตัวใหม่นะครับของวีโก้เนี่ยให้สังเกตตรงนี้นะด้านข้างนี่เห็นไหม เนี่ยเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับตัวพัฒนาเนี่ยจะเป็นกล่องนะเนี่ยลักษณะจะเป็นกล่องแบบนี้นะด้านข้างเนี่ยนะครับเป็นเครื่อง VN Turbo นะดูเลยนะเครื่องแห้งๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มสีแต้มสีมาร์กอยู่เดิมครบเลยเนี่ยจุดเล็กๆน้อยๆนะครับตะเปาะแตะแปะอยู่เนี่ย <laughs> เบิ่งเอาเนี่ยนะครับจุดน้อยๆตะเปาะแตะแปะเนี่ยนะครับนี่แหมป๊าดอยู่เดิมครบหมดเลยนะเครื่องแหมป๊าดใสกิ๊กครับใสกิ๊ก ปฏิถามว่ากิ๊กเป็นไผอีกเด้อบาดเนี่ย <laughs> นะครับเอาเบิ่งเอาพุ่นอ่ะเนี่ยเครื่องเดิมมะ เนี่ยดูเลยบ่ตัวอีหลีครับผมตัวไผบ่เป็นมิตรถือตัวจะเป็นจังได <laughs> มาดูส่วนหน้านะครับ คานหน้าเนี่ยเลขคานหน้าวีโก้นะผมย้ำตลอดเลยต้องใหญ่เมืองเกิ้งนะใครไม่เคยเห็นใหญ่เมืองเกิ้งก็ให้มาดู <laughs> มาดูอยู่ขอนแก่นเด้ออย่าไปเบิ้งจันทบุรีนะครับเด้อโจรเนี่ยนะอยู่หันนะเม็ดอาร์คเดิมนะครับดูเลยเม็ดอาร์คเดิมตาไก่ขวาใสๆแผ่นเหรียญบาทเนี่ยของเดิมโรงงานคานหน้าขวาตัวอาคมกิ๊บเลยของเดิมแท้แน่นอนนะครับเนี่ย มาดูบัดที่นี่หม้อน้ำเดิมนะสีแต้มสีมาร์กยังอยู่นะคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คเดิมเนี่ยหม้อน้ำให้ดูตรงนี้นะวีโก้ให้สังเกตด้านข้างนะจะมีฟองน้ำอยู่ด้านข้างนะสีแต้มสีมาร์กหัวน็อตเนี่ยอยู่เดิมเลยตาไก่เนี่ยดูแผ่นเหรียญบาทเนี่ยแผ่นใสๆเนี่ยยังอยู่คงสภาพบอกเลยคันนี้เดิมอิลินะครับ คานหน้าซ้ายสัญลักษณ์ตัว L อยู่ในวงกลมของเดิมโรงงานนะแก้มซ้ายเดิมดูเลยเนี่ยแก้มซ้ายเดิมซุ้มซอกเดิมเพจเดิมนะครับคันนี้เครื่องยนต์ 2.5 นะ VN Turbo 144 แรงม้าปี 2014 นะคันนี้ปี 2014 แท้เลยนะครับได้เครื่องยนต์ตัวใหม่นะคันนี้ Airbag คู่เบรก ABS คุ้มมาก 200,000 กว่าบาทนะครับ มาเบิ้งบัดนี้น็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานเพราะว่ารถสีดำนะครับอย่าไปซีเรียสนะ มีริ้วรอยนิดหน่อยมันเห็นง่ายเห็นชัดนะครับอันนี้เก็บสีให้สวยงามเท่านั้นนะขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมตาไก่เดิมนี่เบิ้งเอานี่ไหมแผ่นเหรียญบาทเนี่ยใสๆไม่มีขาดไม่มีหลุดไปไหนนะสติกเกอร์เดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ดอีหลีพูดนะป๊อดคมจิ๊บบอกเลยนะเบิ้งเอาเบิ้งเอานี่ไหมดู จุดนี้นะครับสำคัญบอกเลยฝากระโปรงถ้าเป็นของวีโก้นะเนี่ยต้องมีโลโก้ยี่ห้อโตโยต้านะต้องมีนะผมย้ำเลยนะต้องมีฝาเดิมฝาแท้นะครับต้องมี แผ่นกันความร้อนสวยมากคันนี้นะเบิ้งเอาเนี่ยพูด ดูน็อตนะ น็อตฝากระโปรงขวานะครับน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานรถสีดำนะอันนี้อยากให้สบายใจนะครับรถสีดำมีริ้วรอยก็จะเห็นง่ายเห็นชัดเจนแต่ว่าอันนี้แค่เก็บงานสีให้สวยงามนะครับดูปั๊มเบรก ABS ด้วยนี่เด้อนี่มีให้พร้อมครบเลยนะครับเครื่องแหงๆอิหลีแหงใสกิ๊กบอกเลยใสกิ๊กนะครับ มาต่อไปบาทที่นี่ติดเครื่องนะครับ ติดเครื่องฟังเสียงเครื่องยนต์ พวนนะอีพ่อแม่ข่อยปะโทปะโท นี่นะครับ ติดเครื่องนะครับสตาร์ทตึมสตาร์ทตึมด้วยเนี่ยฟังเอาป่ะเนี่ยปะโทนี่ไหมเครื่องไหมป๊อดแน่นตึ๊บครับแน่นตึ๊บพูดอ่ะ นี่ติดเครื่องแล้วนะครับเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ 2.5 นะเครื่องแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นรับประกันการันตีเครื่องช่วงล่างดีคันนี้บอกเลยประหยัดน้ำมันทนทานนะครับมาดูตรวจสอบเครื่องยนต์นี่เบิ้งเอานะครับดึงตรงนี้นะดึงแส้เนี่ยนะครับตรวจสอบเครื่องยนต์นะดึงแส้ขึ้นมาเลยนะนี่ดูเลยไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นรับประกันการันตีเครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงามรถพร้อมใช้งานเลยคันนี้วีโก้แชมป์นะครับ อ๋อดีไหม ได้ตัวยกสูงนะ แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบาย ไมล์ไม่เยอะด้วยนะ คันนี้ไมล์150,000นะครับ ไมล์แท้150,000นะ คุ้มผมบอกเลยนะ คุ้มจริง เนี่ย200,000 กว่าบาทนะครับ ได้ Vigo Champ ตัวยกสูงเครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo นะ อ่ะ มาต่อไปนี่ ขอบกระบะนะครับ ต้องดูนะ รถกระบะเนี่ย ถ้าเป็นรถกระบะต้องดูเนี่ย ขอบกระบะดูเลย เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับ นี่ไหมป๊อดงามอีหลีเดิมเนี่ยคันนี้การันตีเลยว่าเดิมนะครับ กระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะ ต่อไปดูเลขแชสซีด้วยนะครับ เห็นหุงปะผู้ซอย <laughs> เห็นหุงไหม ชัดอยู่นะ โอเคนะครับ นี่นะครับเลขแชสซีเดิมคมกิ๊บเลยนะครับป๊อดงามอีหลีคันนี้งามคักงามแน่อีพออีแม่ข่อยนั่นไหม ดูแชสซีนะแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะครับดำคือมือดำคือมืออีหลีพูดนะครับปัดโทปัดโทโอ้ยสะอ่อนเนี่ยบัดนี้ <laughs> โอ้ยรถอย่างมางามอีหลี งามคัก งามโพดงามโพเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับเนี่ยแม็กยางนะ ล้อแม็กเนี่ยแม็กเดิมนะครับแม็กเดิมโรงงานเลยคันนี้นะ ตัวนี้นะครับได้ขอบ 16 นะคันนี้เป็นขอบของ standard เลยนะตัวนี้ขอบ 16 265/70 นะครับนี่ขอบแก้มยางใหญ่เลยนุ่มนวลแน่นอนคันนี้มีปียางไหมเอาข้ามไปก่อนไม่มีปียางนะดอกยางร่องยางประมาณโอ้เหลือเยอะเลยคันนี้ 80% พูดละ 80% เลยนะดอกยางร่องยางนะครับดูช่วงล่างแชสซีบัดที่นี่ป๊อดงามอีหลีนะครับดูเลยนี่แชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนเลยคันนี้สวยมากการันตีให้เครื่องช่วงล่างดีนะครับ รถพร้อมใช้งานนะคันนี้ Vigo Champ ตัวยกสูงนะยกสูงโรงงานนะเป็นตัว Prerunner นะครับคันนี้นะเครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo ประหยัดน้ำมันนะมาดูส่วนท้ายนี่ฝาท้ายเดิมตัวนี้เป็นรุ่นตัว E นะ E Elephant กันชนท้ายใหม่กิ๊กเลยสวยมากมีให้พร้อมนะครับ มาดู นี่ มาเบิ้งบัตรที่นี่กระบะแม็กไลเนอร์นะครับเนี่ยแม็กไลเนอร์เนี่ยของศูนย์เลยนะของศูนย์โตโยต้าเลยนะครับดูมาจากติดมาพร้อมจากโรงงานนะเนี่ยอยู่เดิมคงสภาพนะครับ ดูไม่มีร่องรอยนะไม่มีรอยแตกรอยยุบนะครับสวยคันนี้นะแม็กไลเนอร์ มาดูขอบ กระบะฝั่งขวาเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับดูเลยน็อตเดิมสัญลักษณ์ AR ของเดิมโรงงานคมกิ๊บเลยนี่อยู่เดิมคงสภาพสัญลักษณ์ฝาท้ายนะครับตัวนี้ ตัว R เนี่ยฝาท้ายเดิมฝั่งขวาคมๆเลยนะสบายใจหายห่วง ต่อไปมาดู ฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้าย นี่เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมน็อตเดิมนะครับ AL นี่ของเดิมโรงงานคมๆเลยนะ ฝาท้ายนะครับนี่เห็นไหมตัว L ยังอยู่นะนี่ตัว L นะครับนี่เด้อนี่เด้อยังมีอยู่นะครับของเดิมนะ ต่อไปมาดูพื้นลอนกระบะนะครับพูนะส่องเข้าไปร่องอูดลูดอูดลูดอูดลูดนะครับยาวอาดลาดอาดลาดอาดลาดไม่มีซอดไม่มีทะลุนะพื้นลอนกระบะนะสวยมากนะครับคันนี้การันตีให้เลย ต่อไปมาดูนะครับมุดดูใต้ท้องด้วยนี่รถของเราให้ดูทุกส่วนนะครับ ทุกซอกทุกมุมอิหลิพูดอะ ดูเลยยางอะไรล้ออะไรมีให้พร้อม ช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยมากคันนี้รถพร้อมใช้งานนะครับป๊าดนี่แม่งงามอีหลีเลยคันนี้ Vigo Champ นะคันนี้นะ Vigo Champ แคปเปิดได้ยกสูงโรงงานเครื่องยนต์ 2.5 ปี 2014 นะ ปี 2014 แอร์แบ็กคู่เบรก ABS นะครับ ตัวนี้ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ นี่มาต่อไปมาดูฝั่งนี้นะครับ เม็ดอาร์คขอบเนี่ยขอบกระบะฝั่งซ้ายนี่ของเดิมนะกระบะเดิม ไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะครับ สวยมากสีสันสวยงามเลย ภายในสะอาดนะครับ ภายในเดิมนี่ อ๋อทัวนี่ไหมใครได้คันนี้ไปนะ ผมบอกเลยคุ้มมากจริง200,000 กว่าบาทนะ ได้สภาพนี้เนี่ยอีหลีนะครับ คือรถเนี่ยพร้อมนะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะรถเนี่ย ดูนะครับ มาดูแผงประตูเนี่ยแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งกระจกไฟฟ้านะครับ คอนโซลเดิมนะแอร์แบ็กคู่นะนี่ดูเลยนะครับ ตัวนี้นะแอร์แบ็กคู่เบรก ABS ฟังก์ชันพวงมาลัยนะนี่ปี 2014 นะครับ คันนี้ได้เครื่องยนต์ตัวใหม่ด้วยนะ เกียร์ธรรมดา 5 สปีด ประหยัดน้ำมันทนทาน เบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้าของเดิมนะ คันนี้ขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นด้ายเดิม ไม่มีขาดไม่มีถลอกเลยนะครับ เบาะแคบเป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังสีครีมพนักพิงเดิมนี่ สวยสุดๆจริงๆคันนี้นะครับ สติกเกอร์มาดูนะ ประตูแคบซ้ายสติกเกอร์เดิมนะน็อตเดิมดูเลยนี่นะน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ติงอยู่อิงติ้งคือแบบนี้นะครับ นี่คือสภาพน็อตอยู่อิงติ้งนะ ใครไม่เคยเห็นใครไม่รู้จักมาดูที่ขอนแก่นนะ ผมย้ำนะที่ขอนแก่นดูเลยเนี่ยดูน็อตแต่ละตัวนะครับ ไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ขยับน็อตไม่ตีงคือแบบนี้นะครับ นี่คือน็อตไม่ตีงนะ มาต่อไปมาดูขอบนะครับเนี่ยขอบยางขอบประตูแกะดูแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ดูเม็ดอาร์คนะเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยของเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะครับ เบิ่งเอารถนะ ดูรถให้ดูเม็ดอาร์คดูพระให้ดูรอยตัดเท่านั้นเลยนะครับ อย่าแถ <laughs> ฝากหน่อยนะ อย่าแถนะอย่าแถ คันแขวคันแขวนะครับเห็นแล้วคันแขวอีหลีเลยโอ้ยคนอะไรแม่งแถชิบหายเลย เอาขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ <laughs> ต่อไปมาดูนะ มุดดูนะครับ ใต้ท้องช่วงล่างแชสซีดูเลยพุ่นนะปาดโทเนี่ยแชสซีเดิมสวยนะ ไม่มีดามไม่มีต่อ ไม่มีผุไม่มีก่อนเลยคันนี้ พร้อมใช้งานราคาเบาๆนะ200,000 กว่าบาทเด้อนี่เด้ออ้าวภาษีเดี๋ยวเราต่อให้นะ รถเราเพิ่งรับตัวเข้ามาเดี๋ยวต่อภาษีให้นะครับ ไม่ต้องกังวล ต่อไปดูหลังคาเดิมสีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลเดิมนะครับคันนี้ สวยมากนะ ราคานี้คุ้มนะในตัว พิเศษไม่ใช่ตัวพิเศษตัวแอร์แบ็กคู่นะแอร์แบ็กคู่เบรก ABS เลยปี 2014 ได้เครื่องยนต์ตัวใหม่นะ เครื่องยนต์แบบเป็นกล่องนะครับคันนี้คุ้ม มา นะครับ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดนะที่เราพาดูพาชมสำหรับรถคันนี้ ย้ำกันอีกครั้งจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทิร์นอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้า ปี 2014 นะคันนี้ปี 2014 ราคา 200,000 กว่าบาท 200,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะ ย้ำนะ ขอนแก่นนะครับ <laughs> ใครสนใจนะครับ เข้ามาดูมาชมได้เลยนะสำหรับรีวิวนี้นะครับ จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ